ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สมาคมประสานงานเจคไทเลอร์เฟชเทอร์ร่วมเข้าแคมป์ช้างศึก U7 ปีหน้าโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำช่วยประสานงานกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเข้าแคมป์ร่วมกับช้างศึกชุด U7 ปีชุดเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกตัวเจคไทเลอร์เฟรชเชอร์กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษจากเลสเตอร์ซิตี้เข้ามาติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายจากการประสานงานไปที่นักเตะและก็สโมสรโดยตรงโดยมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยเจคไทเลอร์นะครับผมเดินทางมาเก็บตัวรอบแรกกับไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีวันที่ 1-7 กันยายนนี้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล 2025 AFC U17 ปีอาเซียนคัพ Qualification ระหว่างวันที่ 19-27 ตุลาคมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพทีมชุดนี้มีอนุรุตนาคาสายเป็นผู้จัดการทั่วไปและก็จะเด็ดมีลาภทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยเพิ่งจะพาทีมคว้ารองแชมป์อาเซียน 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียโดยงานนี้สำหรับเจคไทเลอร์เฟรชเชอร์เนี่ยตำแหน่งกองหน้าอายุ 15 ปี สูง 175 เซนติเมตร มีคุณแม่เป็นคนไทยและก็เกิดในประเทศไทย ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ U15 ปี และก็ถูกดึงเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ 11 ปี ก่อนจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งแฮตทริกที่เคยยิงใส่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนและก็ประตูชัยที่เคยยิงใส่ปารีสแซงต์แชร์แมงในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้หมดแล้วนะผมเป็นว่างานนี้มาดามแป้งก็จัดให้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้มีของอย่างแน่นอนก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะไทยคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ยินดีต้อนรับศศลักษณ์ไหประโคนกลับสู่ทำเนียบทีมชาติไทยอีกครั้งโดยการนี้เด็กหนุ่มจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้โอกาสจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีในการแสดงฝีเท้าและก็ฉายแววโดดเด่นในกีฬาฟุตซอลจนเกือบจะได้เซ็นสัญญากับบรูเวฟชลบุรียักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลฟุตซอลไทยลีกแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธเพื่อจะเลือกกีฬาประเภทฟุตบอลโดยทรูแบงคอกเป็นสโมสรฟุตบอลที่ให้ความสนใจก่อนจะมอบสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับทางด้านของตนในวัย 18 ปีเมื่อฤดูกาล 2014 โดยลงเล่นให้กับทางด้านของแข้งเทพทั้งชุดใหญ่และก็ชุด B รวมแล้ว 3 ฤดูกาลคือ 2014 ถึง 2017 ส่วนการฤดู 2017 บุรีรัมย์ดึงตัวศศลักษณ์เนี่ยกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดเป็นครั้งแรกหลังได้ลงสนามไม่มากมายนักกับทางด้านของทรูแบงคอกซึ่งเป็นความท้าทายและก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญของพีในถิ่นปราสาทสายฟ้า ศศลักษณ์เนี่ยใช้ความมุ่งมั่นและก็ความอดทนและก็ความพยายามจนพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็วกับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์และก็ค่อยๆก้าวขึ้นมาเป็นแข้งหลักของทีมโดยลงเล่นทั้งตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาและก็มิดฟิลด์ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีส่วนร่วมกับการคว้าแชมป์ไทยลีกของทีมในฤดูกาล 2017 รวมไปถึงเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดU23 ปีชุดแชมป์ซีเกมในปีเดียวกันในครั้งนี้กันอีกด้วยซึ่งตลอด 3 ฤดูกาลครึ่งนะฮะศศลักษณ์เนี่ยลงเล่นให้กับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์มากกว่า 100 นัดช่วยทีมกวาดแชมป์หลายรายการในประเทศรวมทั้งได้โชว์ฝีเท้าในเวที AFC Champions League จนผลงานเนี่ยไปเข้าตาชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สโมสรจากเคลีกเกาหลีใต้ที่เคยเผชิญหน้ากันให้ความสนใจอย่างจริงจังจนบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวไปร่วมทีม และก็อยู่ในชุดคว้าแชมป์เคลีกในฤดูกาล 2021 ศศลักษณ์ไหประโคนคนนี้มีชื่อติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกพร้อมกับได้ประเดิมสนามในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนเมื่อปี 2018 โดยปัจจุบันเนี่ยลงเล่นให้กับทางด้านของทัพช้างศึกไปแล้วมากถึง 23 นัดและก็เป็นหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์อาเซียนเมื่อปี 2022 ช่วงหลังมานี้กลับมาจากเกาหลีใต้ศศลักษณ์ต้องเจอกับเสียงวิจารณ์ถึงผลงานที่ดรอปลงไปแต่พีใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันจนกลับมาสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาล 2023 โดยทำไปแล้วมากถึง 3 แอสซิสต์ที่สำคัญยังคงได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับสโมสรบ้านเกิดอย่างทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์บ่อยครั้งในครั้งนี้ผลงานส่วนตัวที่เริ่มทำได้ตามมาตรฐานเดิมและความมั่นใจก็เริ่มจะกลับมาส่งผลให้ศศลักษณ์เนี่ยถูกเรียกติดทัพช้างศึกในรอบ 1 ปีกับอีก 7 เดือนเตรียมจะลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่อง FIFA International A-Match ที่ประเทศเวียดนามในระหว่างวันที่ 5-10 กันยายนที่จะถึงนี้โดยโปรแกรมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะฮะ FIFA International A-Match ของทีมชาติไทยรัสเซียพบไทยในวันที่ 7 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณ สนามมีดินเวียดนามพบไทยวันที่ 10 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณ สนามมีดินและก็ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึก Official และก็ไทยรัฐทีวีนั่นเองครับก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ศศลักษณ์ไหประโคนคนนี้ กับการ comeback กลับมาอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงประธานลูกหนังนะฮะมาเลตอบชัดเจนปาร์คคังซอหนึ่งตัวเลือกทางด้านของกุนซือใหม่คนใหม่ในขณะนี้ โดยการนี้ทางด้านของดาโตะฮามิดินอามินประธานสมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียหรือว่า FAM ยืนยันแล้วปาร์คคังซออดีตกุนซือทีมชาติเวียดนามชาวเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติมาเลเซียหลังแยกทางกับคิมพันกรเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยการนี้ปัจจุบันทีมชาติมาเลเซียแต่งตั้งโค้ชชาวสเปนอย่างเปามาตี้วินเซนเต้เป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติชั่วคราวในช่วงสรรหาโค้ชใหม่ดาโตฮามิมดินอามินประธานสมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียหรือว่า FAM เผยบอกว่าเราเองนั้นกำลังจะให้โอกาสเปาชมาตี้จนถึงเดือนธันวาคมนี้แต่ในระหว่างนี้ผมได้ประเมินผู้สมัครใหม่หลายคนแล้วจะมองหาโค้ชที่ดีกว่าเดิมกว่าคิมพันกรซะอีกสำหรับปาร์คคังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่พาเวียดนามประสบความสำเร็จอย่างมากมายในทุกระดับกำลังได้รับความสนใจจากมาเลเซียและกัมพูชาในการจะดึงไปทำงานเป็นกุนซือใหญ่ในครั้งนี้โดยทีมชาติมาเลเซียมีคิวลงทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีนี้โดยอยู่ร่วมสายกับทีมชาติไทยสิงคโปร์กัมพูชาและผู้ชนะเพลย์ออฟระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเต้ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันกับการกลับมาอีกครั้งของทางด้าน ปาร์คคังซอคนนี้นั่นเองครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอิชิอิช่วยแนะเอกนิษฐ์ปัญญาขอโทษมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลไทยกรณีหายหน้าหลังถอนทีมชาติไทยโดยมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยช่วยแนะเอกนิษฐ์ปัญญาบอกว่าไปขอโทษมาดามแป้งซะ กรณีหายหน้าหลังถอนตัวจากทางทีมชาติไทยไปนานโดยการนี้หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ LP Bank Cup 2024 วันที่ 5-10 กันยายนนี้ณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามโดยมีทีมชาติไทยรัสเซียและก็เวียดนามร่วมแข่งขันในครั้งนี้ โดยปรากฏว่างานนี้นะฮะทางด้านของอิชิอินั้นกุนซือทีมชาติไทยเรียกของทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญากลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งนับตั้งแต่เอกนิษฐ์ปัญญาขอถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายล่าสุดนั้นบีบางประกงนะฮะคอลัมนิสต์ชื่อดังรายงานข่าวผ่านทางด้านของเพจบีบางประกงโดยระบุว่าเจ้าบุ๊กเนี่ยส่งไลน์ขอโทษนายกแป้งนวลพันธ์ล่ำซำกรณีที่ตนเองหายหน้าไปนานหลังปฏิเสธรับใช้ทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพเมื่อช่วงต้นปีทั้งหมดนี้ได้รับคำแนะนำจากกุนซือมาสดาอิชิอิตอนแวะไปเยี่ยมที่สโมสรอุระวะเรดโดยเอกนิษฐ์เองก็ได้ชี้แจงถึงความจำเป็นที่ต้องถอนตัวในครั้งนั้นให้มาดามแป้งฟังอย่างละเอียดและนายกแป้งก็เข้าใจอย่างดีทำให้ปัญหาค้างคาใจต่างๆนั้นหรือเรียกว่าที่มีถาถมกันมาเนี่ยหมดไปในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ขอแค่คุยกันนะฮะทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ คอมเมนต์อาเซียนหลังเทพบิวภูริพลบุญสอนจารึกหน้าประวัติศาสตร์กรีฑาไทยคนแรกคว้ารองแชมป์โลกนะ โดยกันนี้นักกีฬาไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลในศึกชิงแชมป์โลกได้ด้วยการกดสปีดสับแซงเต็งแชมป์อันดับที่ 1 อย่าง นาโกอาน่า ยอดลมกรดแอฟริกาใต้ดีกรีเหรียญเงินโอลิมปิกเกม 2024 เข้าเส้นชัยไปด้วยทางด้านของสถิติ 10.22 วินาทีประงัดคว้าเหรียญเงินไปครองครั้งหน้าประวัติศาสตร์บนเวทีโลกทันทีโดยเรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกก็บอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์พวกคุณมีสุดยอดนักกีฬาของโลกคอมเมนต์ต่อมาบุญสอนความภาคภูมิใจของเราชาวอาเซียนจากแฟนบอลอินโดคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีด้วยกับประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยจากแฟนบอลสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมา 18 ปีภูริพลอนาคตคุณยังอีกยาวไกลนะคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ของไทยคอมเมนต์ต่อมานักกรีฑาไทยทำสิ่งที่น่าทึ่งต่อสายตากีฬาโลกคอมเมนต์ต่อมานะฮะยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาบุญสอนคุณยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากความภาคภูมิใจของอาเซียนจริงๆและนี่ก็เป็น ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ